ที่นี่ถือว่าเป็นศูนย์ศัลยกรรมปรับแต่งรถ10ล้อคุณผู้ชมอย่างกับเทอร์โบเนี่ยทำไมอันนี้มีไว้ทำไมน้องอ้ามอันเนี้ยส่วนใหญ่รถที่เขาเอามาแต่งเขาเอาไปทำอะไรบ้าง masterpiece ไหมเป็นแบบโอ้โหผลงานชิ้นเอกเลยไหมมันขับไม่ได้นะดิฉันขอนั่งเฉยๆได้ไหมให้เป็นแบบ
ได้ค่ะ
อยากรู้ว่า feel ความเป็น10ล้อเขาเป็นยังไงคุณผู้ชมชีวิตมันต้องมีบททดสอบ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับลุยตามหนังและคนข่าวสายลุยลูกปั่นณัชยาสงวนสุขนะคะ วันนี้ลูกปั่นมาตามหนังเรื่องสารแน10ล้อ นาเชผู้เป็นคนขับรถ10ล้อเขาอยากให้หลานชายมีความแมนคุณผู้ชม งานนี้ก็เลยต้องมีบททดสอบมากมายตามฉากนี้เลยค่ะ
เป็นไงวะเอก พ่อเป็นไงบ้าง
ก็สบายดี
เวลาที่เราเห็นรถ10ล้อทั่วๆไปเนี่ยมันก็ดูธรรมดาเกินไป วันนี้รายการลุยตามหนังของเราก็เลยพามาดู10ล้อแต่งซิ่งคุณผู้ชม ที่นี่ถือว่าเป็นศูนย์ศัลยกรรมปรับแต่งรถ10ล้อคุณผู้ชม เดี๋ยวมาถามรายละเอียดจากคนนี้เลยค่ะน้องอ้ำนะคะ น้องอ้ำสวัสดีค่ะ เราโปรยมาแล้วว่าสารแน10ล้อเป็นเรื่องราวของ10ล้อเป็นการตระเวนไปเที่ยวอะไรต่างๆ ทีนี้ก็เลยพามาดู10ล้อแต่งซิ่งที่นี่ค่ะอดุลอะไหล่แต่งซิ่ง10ล้อคือร้านนี้เปิดมานานยังคะน้องอ้ำคะ
ค่ะ เปิดน่าจะประมาณ10 กว่าปีแล้วค่ะ
น้องอ้ำคือเป็นล
12 ใช่ค่ะ เป็นลูกสาวค่ะ
ูกสาวค่ะ คุณพ่อคือช่างอดุลคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้ทำไมอยู่ๆคุณพ่อถึงมาทำแบบสไตล์แบบแต่งซิ่ง10ล้ออย่างเงี้ยค่ะเขาเรียกแต่งซิ่งเลยไหมหรือว่ามันจะ
ใช่ค่ะ พอดีว่าพ่อเคยขับสิบล้อมาก่อนนะคะแล้วคราวนี้ก็มาเปิดร้านแต่ง
จ้ะ แล้วแบบอะไรที่แบบเหมือนเขาอยากจะซิ่งซิ่งมากๆเขาต้องเสริมอะไรเข้าไปอีกคะน้องอ้ำค่ะ
ส่วนมากน่าจะเป็นบังฝุ่นด้วย
จ้ะ บังฝุ่นอะไรต่างๆ
ใช่ค่ะท่อ
อ๋อ
ขากระจก
จ้ะ
ราวไฟโครงหลังคาอะไรพวกเนี้ยค่ะก็จะรู้สึกว่าเป็นรถแต่งขึ้นใช่ค่ะเป็นชุดหน้าเงาอะไรพวกเนี้ยค่ะ
ใครสอนน้าเชขับรถอะฮะ
เรื่องของกู รุ่นพี่ชื่ออบี้
คันนี้เลยค่ะเห็นบอกว่าเป็นแบบอดุลอะไหล่แต่ง10ล้ออันนี้คือแบบว่า อันนี้ผลงานของที่ร้านเลย
ใช่ของงานที่ร้าน
จ้ะคันนี้ถือว่าเป็นคันแบบ masterpiece ไหมเป็นแบบโอ้โหผลงานชิ้นเอกเลยไหมจ๊ะ
คือทั่วไปมากกว่าค่ะอันนี้เอาไว้แต่งขายจะส่วนมากก็จะแบ่งเป็นสไตล์นี้
จ้ะ อ๋อส่วนใหญ่รถที่เขาเอามาแต่งเขาเอาไปทำอะไรบ้างเห็นน้องอ้ำบอกว่าไปทำเป็นรถแห่
ใช่
แล้วถ้าอย่างแบบคันนี้ท
ค่ะ อันั่นี้ก็ไปวิ่งดินได้วิ่งอะไรอย่างเงี้ยได้ใช้งานได้ปกติ
วๆไป ดิฉันน่ะสงสัยมากนี่คืออะไรอะจ๊ะ
ปิดได้สีดำๆเนี่ยค่ะเป็นเงาเงา
ปัดน้ำฝนเขาก็แต่งแบบลูกเล่นเหมือนดาบไหมคุณผู้ชมคะนี่เหมือนดาบ
ใช่ค่ะเป็นดาบ
แล้วตัวนี้ก็คือเพิ่มขึ้นมาส่วนนี้
ใช่ค่ะเป็นราวสปอตไลท์เพิ่มขึ้นมา
จ้ะแล้วตัวนี้อะค่ะน้องอ้ำนี่คืออะไรเอ่ย
อันนี้เป็นกระจกหลังเต่าค่ะพี่ใส่ไว้ใส่เสริม
คือเสริมเพื่อเป็นอะไร
ให้มันใหญ่ๆให้มันดูแบบว่า
ดูอลังการอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะดูเยอะ
ไว้ตายดิฉันเพิ่งรู้อันนี้เป็นแบบเปิดประสบการณ์ดิฉันเหมือนกันมาดูท่อหลังกันหน่อยคุณผู้ชม
ๆใช่ค่ะ
มันช่วยเพิ่มความเร็วให้กับรถไหมน้องอ้ำหรือว่าจริงๆแล้ว
ก็เพิ่มความดังค่ะ
อ๋อแบบเสียงดังๆอยากให้รู้ว่ามาถึงแล้วก็คือดัง
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็จะเป็นท่อเลี้ยงที่อยู่ข้างๆก็จะประมาณนี้ค่ะ
จ้ะ อย่างกับเทอร์โบเนี่ยท่ออันนี้มีไว้ทำไมน้องอ้ำอันเนี้ย
ดังเหมือนกันค่ะ
ดังเหมือนกัน
ใช่ค่ะส่วนมากจะดัน
มันติดอ๋อคือเป็นติดต่อออกมาจากตัว
ใช่ค่ะต่อจากท่อแล้วก็เดินออกซ้ายขวาสองฝั่ง
จ้ะอ๋อมันแบบนี้อันนี้คือท่อที่แบบติดเยอะกว่านี้ได้ไหม
ได้ค่ะติดเยอะกว่านี้ได้10 นิ้วเรียง7อะไรพวกเนี้ยค่ะ
10 นิ้ว 10 นิ้วเรียง7คุณผู้ชมคือเขาจะมีศัพท์เฉพาะของเขาในการแต่งรถ
ได้ใช่ค่ะ
1คันนะคะให้ออกมาเป็น10ล้อซิ่ง
อ้าวตื่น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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไป
เอาจริงๆว่าอยากลองนั่งเหมือนกันน่ะ อ้ำอยากนั่งได้ไหมอะจ๊ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
แต่ดิฉันขับไม่ได้นะดิฉันขอนั่งเฉยๆได้ไหมให้เป็นแบบ
ได้ค่ะ
อยากรู้ว่า feel ความเป็น10ล้อเขาเป็นยังไงคุณผู้ชมเอากล้ายังไงน้องอ้ำ
ขึ้นไปเลยค่ะพี่
นี่หรอ อุ้ยอุ้ย อุ้ย เธอฉันเพิ่งเคยนั่งในฝั่งของคนขับ10ล้อเป็นครั้งแรกคุณผู้ชมค่ะในนี้ก็คือเป็นรถแบบเหมือนรถที่เราขับปกติทั่วไปค่ะมีแอร์มีอะไรต่างๆแต่เพียงแต่ว่าพอเราดูจากตัวทัศนวิสัยอะค่ะคุณผู้ชมมันก็จะดู สูงขึ้นมาอีกแล้วเราก็จะแบบเห็นในแบบ คือวงกว้างมากขึ้นปกติเราขับรถเก๋งทั่วๆไปนะคะคุณผู้ชมก็คือเราจะเห็นแบบแค่มุม ไม่กว้างมากแต่10ล้อเนี่ยเขาจะเห็นหมดเลยชัดหมดเลยแล้วก็เห็นตัว option ที่เขาแต่งนะก็ดูเพลินเหมือนกันนะ น้องอ้ำเครื่องเงียบแอร์เย็นเฉียบขับแบบนั่งสบายมากใครจะบอกว่า10ล้อร้อนๆนี่ไม่ใช่เรื่องจริงนะคะแล้วก็ได้เห็นความสวยงามของรถ10ล้อเรียกว่าแต่งแบบแต่งให้เป็นความสวยงามแล้วกันเนาะเราไม่ได้มองถึงเรื่องของการแต่งซิ่งแล้วกันคุณผู้ชมได้มาเห็นเลยว่าอุ้ยเขามีทั้ง option มากมายแล้วก็เรื่องของการทำสี body อะไรต่างๆนะคะแวะมาได้อ่ะให้น้องอ้ำฝากร้านนิดนึงค่ะ
ค่ะก็ Facebook นะคะร้านอดุลอะไรแต่งรถสิบล้อเพจก็ร้านอดุลอะไรแต่งรถสิบล้อเหมือนกันค่ะแล้วก็มี3สาขาค่ะ
ค่ะ จ้ะ
มีสาขาที่นี่แล้วก็กำแพงแสนแล้วก็นครสวรรค์ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เบอร์โทรก็ ที่ร้านเลยค่ะ
เดี๋ยวเขาจะขึ้นไว้ด้านล่างนะคะคุณผู้ชมก็คืออยู่ที่นครปฐมก็มี
ได้ ใช่ค่ะ
สาขาที่นครสวรรค์ก็มีคุณผู้ชม
ใช่ค่ะแล้วก็สุพรรณที่นี่
สุพรรณด้วยนะคะคุณผู้ชมใครอยากจะแวะมาในเรื่องของรถ10ล้ออยากจะรู้เขามี option อะไรยังไงบ้างมาถามน้องอ้ำได้หรือว่าเจอช่างอดุลก็ถามได้เช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชมวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องอ้ำมากๆเลยนะคะที่ชวนมาดูรถ10ล้อแต่งแบบสวยงามคุณผู้ชมแต่ถ้าใครอยากจะชมภาพยนตร์เต็มๆนะคะไปดูได้สารแน10ล้อออกอากาศทาง
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
True4U ช่อง 24 เวลา 4:50 น.นั่นเองค่ะแล้ววันนี้นะคะหมดเวลาของลุยตามหนังค่ะพบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 11:20 น.ทาง True4U ช่อง 24 หมดเวลาแล้วสำหรับวันนี้ลูกปัดและน้องอ้ำลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
รายการลุยตามหนังจบแล้วนะคะแต่คุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนค่ะแวะมากด subscribe ให้กับรายการของเราก่อนเมื่อมีคอนเทนต์ใหม่ๆคุณจะได้รับชมก่อนใครเลยนะนี่เลยกดเลยกดเลยดูเลยดูเลย